เป็นไรยาย <laughs> แมงตอดหูเหรอ ยาสวยไหมคะยาสวยไหมคะ คุณนายสีไพรค่ะ คุณนายสีไพรค่ะ ยามเย็นของคุณนายสีไพรหลังจากอาบน้ำก็เดินมา เดินไปกินไปอย่างเงี้ยของตามภาษาคุณนายเนาะ สาวสวยแห่งเมืองพัทยา <laughs> กินไปเรื่อยๆค่ะยายกินไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ4 โมงกว่าแล้วค่ะ4 โมงกว่าค่ะกินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อน กว่าจะถึงที่นอน คุณนายคำวงก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าคุณนายคำวงอาบน้ำอยู่ค่ะคุณนายคำวงอาบน้ำอยู่ เอาที่สบายใจเลยค่ะเอาที่สบายใจเลยค่ะ อ๋อคุณนายคำวงมาแล้วค่ะคุณนายคำวงมาแล้วนู่นค่ะ มาแล้วมาแล้วคุณนาย ตอนนี้ก็คุณนายสีไพรนะคะทานอันนี้อยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาให้กำลังใจคุณนายทั้งสองสาวนะคะ ขอบพระคุณสำหรับที่ป้อนผลไม้เพื่อสมทบ คะแนนให้กับยายๆสองสาวนะคะได้ค่าต้นสับปะรดแล้วค่าน้ำมันไปตัดหญ้านะคะ แม่ควานเขียวก็ขอขอบพระคุณในน้ำใจคนไทยทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตาสองสาวเราเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ยาวเลยยายยาวๆเลยอร่อยอร่อยไปเลย อือ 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 นู่นเยาวงค่ะเยาวงอยู่ตรงนู้นค่ะ นู่นเยาวง อร่อยเลยอร่อยเลย <laughs> ขอบคุณค่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำกับข้าวแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ